โลกของเรามีน้ำน้อยลงไปทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำจืดสำหรับในการอุปโภคบริโภค เมืองที่น้ำอุดมสมบูรณ์อย่างประเทศไทย ก็กำลังเผชิญหน้ากับการขาดแคลนน้ำในระยะอันใกล้ น้ำประกอบด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจน เป็นสารประกอบชนิดเดียวในโลกที่ดำรงสถานภาพเป็นของแข็ง ของเหลว และก๊าซ น้ำมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเสมอ จากแหล่งต่างๆ บนผิวดิน และมหาสมุทร ระเหยกลายเป็นไอน้ำ กระทบกับอากาศเย็น กลายเป็นละอองน้ำ จับตัวเป็นกลุ่มเมฆ ยกขึ้นและตกลงมาสู่พื้นโลก เป็นน้ำในแหล่งต่างๆ และระเหยเป็นสู่ไอ เป็นไอสู่อากาศหมุนเวียนเป็นวัฏจักร คนเรามีน้ำประมาณสองในสามของน้ำหนักตัว ขาดน้ำไม่ได้เกินสามวัน บริโภคน้ำอย่างน้อย คนละหนึ่งลิตรต่อวัน ใช้น้ำประกอบอาหาร ชำระล้างทำการเกษตร เพาะปลูก ด้านอุตสาหกรรม ใช้น้ำเป็นวัตถุดิบ หล่อเลี้ยงเครื่องจักร ระบายความร้อน ทำความสะอาด ชำระกากของเสียจากโรงงาน น้ำคือแหล่งโปรตีน กุ้ง หอย ปู ปลา ที่ใหญ่ที่สุดในโลก น้ำยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ พลังงานน้ำจากเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญอีกด้วย สามในสี่ของโลกเราคือน้ำ แต่ร้อยละเก้าสิบเจ็ดเป็นน้ำทะเล มีน้ำจืดเพียงร้อยละสามเท่านั้น และส่วนมากไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ เพราะเป็นภูเขาน้ำแข็งแถบขั้วโลก น้ำสะอาดที่เราใช้บนโลกมีเพียงน้อยนิดเท่านั้น สำหรับประเทศไทยนั้น มีลำน้ำหลายหมื่นสาย ประกอบเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำขนาดใหญ่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำ ทุกวันนี้เราต้องใช้น้ำมากขึ้น ประกอบกับการใช้น้ำอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดความขัดแย้ง และแย่งชิงทรัพยากรน้ำ เมื่อป่าต้นน้ำถูกทำลาย แหล่งน้ำในธรรมชาติถูกบุกรุก ความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม ทำให้ฝนตกน้อยลง น้ำเน่าเสียมาก ในขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาน้ำท่วม ความผันแปรของธรรมชาติ บางครั้งฝนตกหนักผิดฤดูกาล ทำให้เกิดอุทกภัย และรุนแรงมากขึ้นทุกปี
เกิดอะไรขึ้นมากับหัวใจรู้สึกวิวที่หัวใจตอนที่เธอเอาตามาจ้องกัน หรือที่พบกันทุกวันฉันเลยเริ่มจะไว้วันคืออาการตกหลุมเธอหรือไงหรือว่าจะใช่
พวกเรามาสอบถามชาวบ้านที่บ้านวังบากจังหวัดมหาสารคามนะครับ เกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมของชาวบ้านที่นี่กันครับ
ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ตามมาเลย
ครับผมอ่าพวกเราก็อยากจะขอถามคำถามคุณลุงนะครับ เอ่อเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ คือว่าส่วนมากน้ำที่ท่วมแถวหมู่บ้านบางหว้านี่นะคะ จะเป็นช่วงไหนคะ
เดือนตุลาถึง เอ้ย เดือน สิงหาถึงตุลาครับ
อืมใช้เวลานานเหมือนกัน
อ่าครับผมแล้วมีเวลาในการเตรียมเอ่อตัวรับสถานการณ์น้ำท่วมอย่างไรครับคุณลุงครับ
ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยได้เตรียมตัวหยังยากหรอกครับ มันมันบ่แม่นน้ำในภูนะ
ครับผม
มันเป็นน้ำมาเรื่อยๆมัน แต่ว่าเอาเอาทันมันดอก
อ๋อครับ
เอาบ่ได้
ครับผม
ลำบาก
เวลาที่ท่วมนี่ประมาณนานไหมคะ ใช้เวลากี่เดือน
สามเดือนนะครับ
โอ้โห ระดับน้ำสูงไหมคะ
น่าน่าเหมือนกันนะครับ
ถ้าตามหนทางเรานี่ก็ห้าสิบเซนล่ะครับ
โอ้โห
โอ้
สูงเหมือนกันเลยเนาะ
อ่า
เป็นมันขึ้นมานี่มันมันมัน
ไม่เบาเลยนะครับ
เออ สูงมาก
อ่าครับอ่าหลังจากที่น้ำท่วมแล้วอ่ะวิถีชีวิตของชาวบ้านนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรไหมครับ
แต่ว่าบ้านเรานี่มันก็ท่วมแทบทุกปีนะ คือท่วมทุกปีก็ว่าได้
อ๋อ ครับผม
เขาก็อยู่กันตามธรรมชาตินี่ มันก็บ่ค่อยได้ เปลี่ยนแปลงเท่าใด
ครับแสดงว่าชาวบ้านเริ่มมีการปรับตัว
ครับผม
กับปัญหาน้ำท่วมทุกปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับแม่นครับ
อ๋อครับชินแล้ว ครับผมแล้วเอ่อมีหน่วยงานของรัฐบาลหรือเอกชนเอ่อได้มีบทบาท ในการช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่อย่างไรบ้างไหมครับ
มีครับพวกเทศบาลเขาสิเอาเรือเอา ข้าวสารอาหารแห้งมาแจกมาช่วยเหลือจั่งซี้ล่ะครับ
อ๋อครับผม
เวลาที่ใช้ในการฟื้นฟูนี่นานไหมคะ กว่าจะกลับมาเป็นแบบปกติ
ก็นานคือกันเป็นเดือนสองเดือนพู้นครับ
อ่าเอาผมก็นานเหมือนกันนะครับ ครับเอ่อพวกเราสองคนก็ขอขอบคุณเอ่อลุงมากนะครับที่ให้เสียสละเวลาให้ข้อมูลให้กับพวกเรานะครับครับขอบคุณคุณลุงมาก
ขอบคุณค่ะ